ไม่ต้องแล้วจังหวะนี้
ไม่ทันละ
เข้าใจคำว่าไลฟ์สดป่ะ
สดจริงๆพลีชีพตัวเองด้วย หน้าก็สดอะไรก็สด
เปิดแล้วนี่หว่าลืมเลย แชร์ก่อน วันนี้มาเกือบจะตรงเวลาแล้วฮะ วันนี้พูดเยอะไม่ได้อะ
เจ็บคอเหรอ
เป็นร้อนใน เจ็บเหลือเกินตอนนี้ ขออนุญาตแชร์ก่อนเลยนะฮะสวัสดีทุกท่านนะครับผม
ขออนุญาตแชร์ก่อนนะคะ
มา
โอเค
วันนี้เราอยู่กันที่ เอ เค คาร์ สาขาหน้าโรงเรียนปิ้นนะครับวันนี้นำรถเก๋ง5ประตูอีกรุ่นหนึ่งของเรานะครับที่บอกเลยว่า มีกี่คันก็หมด
ใช่ค่ะมาไวไปไวนะคะรุ่นนี้นะ
ใช
มีกี่คันก็หมดกี่สีก็หมด
่ ใช่ เดี๋ยวขอแชร์สักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยว ท่านไหนเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับขอคนละ1ไลค์1แชร์ก็พอนะครับผม
สวัสดีค่ะคุณอมรินทร์นะคะ
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อากาศดีนะไม่ร้อนมากนะมีลมโชยๆทั้งวันเลยนะครับ ส่งสัญญาณอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เป็นสัญญาณเตือนอะไรหรือเปล่าเนาะอากาศดีมากนะวันนี้แดดไม่เปรี้ยงปร้างเหมือนทุกวัน
พายุไม่เอานะ ใช่ไหม
จะหนาวก็ไม่หนาวนะ
เหมือน จะส่งสัญญาณว่าจะมีพายุหรือเปล่า
ใช่ค่ะ จะหนาวก็ไม่หนาวแดดก็ไม่ร้อน
แต่ต้องระวังนะเพราะว่าอากาศแบบนี้เมื่อวานร้อนวันนี้เย็นเนี่ยบางทีอาจจะทำให้
น่ากลัวไหม
หลายๆท่านอาจจะไม่สบายนะต้อง
ร่างกายสุขภาพ ปรับไม่ทันนะคะ
ใช่ต้องเซฟด้วยนะครับ สวัสดีครับผม วันนี้เป็น MG3 นะครับตัวนิยมเลยตัวนี้เป็นตัว X Sunroof Two Tone นะครับ
X Sunroof ค่ะ
ก็ตัวนี้เป็นรุ่นปี 2018 นะครับมาในรุ่น
ค่ะ
X Sunroof นั่นเองนะครับก็คือมี Sunroof มาให้นะครับรุ่น X ก็คือตัวท็อป
ท็อปสุด
ใช่นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น Two Tone นะครับเป็นดำแดงจากโรงงานนะครับก็คือหลังคาเนี่ยเป็นสีนะไม่ใช่สติกเกอร์นะครับหลังคา ด้านข้างอะไรพวกนี้
เป็นสีดำเลย
เป็นสีนะครับจากโรงงานเลยนะครับ
จากโรงงาน
ตัวนี้มีชุดแต่งมาให้ด้วยรอบคันนะจากโรงงานนะครับติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลย ตัวนี้ เริ่มข้างหน้าเลยไหม
ค่ะไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เนาะคุณโอ๊ค
นะครับ ใช่ ตัวนี้เขามี Daytime Running Light มาด้วยซึ่งสวยมากเลยนะเส้นยาวนะครับเห็นชัดนะ
ลองเปิดให้ลูกค้าดู
กระจังหน้าเป็นโครเมียม เป็นลายแบบว่าเขาเรียกว่า อารมณ์แบบ Diamond Grille
นี่ใช่ไหมคะไฟ
สว่างแบบ สว่าง บางคนอาจจะลืมเปิดไฟหน้า <laughs> ไฟนี้สว่างมากเลยนะครับ ตัวนี้มี ชุดแต่งมาจากโรงงานนะครับชุดแต่งเป็นของ ตัวนี้รู้สึกจะเป็น S Sporty หรือเปล่าM ไก่ MG จะเป็นS Sporty นะครับซะส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าชุดแต่งเขาจะดูดีไซน์ค่อนข้างทันสมัยนะครับก็เป็นดำแดงเช่นกันนะครับล้อแม็กเป็นล้อแม็ก
ค่ะ ค่ะ
ขอบ ตัวนี้16 16นะครับจากโรงงานนะครับ ก็เป็นลายใหม่ละ สวยๆเลยสีดำนะครับตัดหน้า สี เงินนะครับผม สเกิร์ตข้างก็ดำแดงนะครับก็
ค่ะ
ถือว่าคันนี้ถือว่าหล่อเหลาเลยนะ
ใช่ค่ะคุมโทนดีมากเลยดำแดง
ดำแดงทั้งคันเลยนะ
ค่ะดำแดงทั้งคันเนาะ
<coughs> นะครับ ไปต่อมีกระจกมีไฟเลี้ยวในกระจกมองข้าง
ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง
นะครับ ติดตั้งกันสาดตรงรุ่นมาให้เรียบร้อยแล้ว MG3 นะครับนี่อย่างที่บอกนะครับว่าตัวนี้เป็น two-tone ใช่ไหม
ค่ะ
ตัวนี้เป็นสีดูใกล้ๆได้เลยนะครับไม่ใช่สติกเกอร์นะ เนี่ยดูได้เลยนะครับไม่ใช่สติกเกอร์นะครับ
เป็นสีเนื้อแท้ของเขาเลยเนาะ
จากโรงงานเลยนะครับนะ
ค่ะ
ด้านท้ายก็ ความหล่อก็ diffuser ด้านหลังนะครับก็คือชุดกันชนหลังนั่นเองนะ ตกแต่งเป็นอารมณ์แบบว่า ท่อคู่อะไรอย่างนี้ สวยๆเลยนะครับ ก็จาก S Sporty เหมือนกัน นะครับ สวยๆเลยต้องบอกว่าตัวนี้เป็น New MG3 ที่เป็น iSmart เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาจะสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้
ใช่
ในหลายๆเรื่อง
คำสั่งเสียงเนาะ
ใช่นะครับ นี่มีสปอยเลอร์หลังมาด้วย เสริมความหล่อขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง นะสวยงามนะครับ
เข้าชุดกันดีมากเลยสปอยเลอร์สีดำเนาะ
ใช่ สวยมากนะครับ ไปดูภายในหน่อยดีกว่า นะครับภายในก็ ค่อนข้างสวยนะครับ
ค่ะ
เพราะตัวนี้เขาเป็น all new ละ
All New MG3 นะคะ
ชึบ มา สิ่งแรกที่เจอเลยนะครับดึงเลยก็ไฟหน้าอัตโนมัติ
ค่ะไฟหน้าออโต้เนาะ
มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม
MG จะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ
นี่มีทักทายด้วย
อืม ทักทาย คือไม่เหงาแน่นอน
มีทักทายด้วยแต่อย่าทักบ่อย
ขับรถคนเดียวไม่มีเหงานะคะเราจะรู้สึกเหมือนไม่ได้อยู่คนเดียว <laughs>
อ่ะ นะครับพวงมาลัย multifunction นะครับตัวนี้ก็ดีไซน์มา2แบบนะครับตรง
ค่ะ
มือจับเนี่ยก็จะเป็นหนังรูนะหลังรูระบายความร้อนนะครับ
เป็นหนังรูระบายอ่า
แล้วก็ด้านบนก็จะเป็น หนัง ชิ้นเดียวนะครับ
ค่ะ
สวยๆเลย กระจก ไฟฟ้า4บานออโต้1บานนะครับนี่ พวงมาลัย multi มี cruise control มาให้ด้วย นี่มี cruise control มาให้ด้วย
ตัวนี้มี cruise control
ใช่มี
มี cruise control ให้ด้วยเนาะ
cruise control มาแล้ว นะ ฝั่งซ้ายก็เป็นในเรื่องของ มัลติมีเดียนะครับรับสายวางสายเปลี่ยนโหมดนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงต่างๆอยู่ฝั่งนี้หมดเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ฝั่งนี้จะมีปุ่มสัญลักษณ์
คำสั่งเสียงอืม
รูป คนพูดกับ สัญลักษณ์ดอกจัน
ดอกจัน
นะครับก็ตัวนี้ก็สั่งงานด้วยเสียงได้
ขอลองคุณโอ๊คลองทำตัวอย่างให้ดูได้ไหมคะ
เพิ่มแรงลม นี่เป็นไงพูดคำเดียวรู้เรื่อง ก็สั่งได้หมดเลยนะถ้าเราอยากรู้ว่าเราจะสั่งอะไรเขาได้บ้างนะครับนี่เขาจะมี guideline ให้ เห็นไหม music หยุดเพลง search ค้นหาตำแหน่งนะครับเรดิโอต่างๆเขาจะมี
อืม
เขาเรียกอะไรเป็น guideline ตัวอย่างคำสั่งเห็นไหม
ว่าเวลาเราควรจะพูดคำประมาณไหนอะไรอย่างนี้
ใช่ มี call missed call มีอะไรอ่ะมี music ก็เปิดเพลงย้อนเพลงอะไรอย่างเงี้ยคือมี guideline ให้นะครับก็
ค่ะ
เวลาเราสั่งงานเราก็สั่งแบบ
จะได้ฝั่งตรงกันเข้าใจตรงกันเนาะ
ได้เลย ใช่ นะครับอ่ะ คันนี้ไม่51,000 กว่าโลนะครับก็ถือว่าน้อยนะถือว่าไม่เยอะนะครับผม
ค่ะ น้อยมากนะ
ใช่นะครับ51,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับผมกุญแจมีมาให้2ดอกครบถ้วนนะครับอย่างที่บอกว่าตัวนี้เขาเป็นตัว i-Smart นะครับนั่นก็คือว่า
ค่ะ
จุดเด่นเขาอยู่ที่หน้าจอนะครับ ตัวนี้เป็นจอทัชสกรีนนะครับ
ค่ะ
ฮะเขาแจ้งเหรอยังไงฝนจะตกนะครับ
อ๋อใช่เขาแจ้งเขามีบอกด้วยอ่ะพยากรณ์อากาศ
ตัวแรกเลยดูได้
เขาดูได้ไหมโอ้
มันจะบอกเอาตัวนี้เป็นวิดเจ็ตที่แบบว่าเอาไว้แสดงณ
แสดงได้ไปตอนนี้
ตอนนี้เลย ใช่นะครับ แมป ลองดูเลย ใช้งานได้
อื ม
แล้วเขาเป็นแมปที่ บอกอันนี้ด้วยนะ บอกเขียวเหลืองแดงด้วยนะคือ
บอกสถานะ
สถานะของ
ของการจราจร
การจราจร
สภาพการจราจร
เห็นไหมตรงไหนรถไปไหนตะกล้องไปไหนอ่ะ
โอ้ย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 
ไปไหนล่ะ
กดเดินไปหน่อย
นี่เห็นไหม สีแดงก็คือรถติดนะครับสีเขียวก็วิ่งได้สะดวกสบายนะครับสีเหลืองก็มีการชะลอตัวที่ค่อนข้างช้านิดนึงนะครับแต่ก็ยังวิ่งไหลๆอยู่
ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ก็ยังวิ่งอยู่ยังขยับอยู่
แล้วก็แสดงผลในเรื่องของปั๊มน้ำมันต่างๆนะครับซึ่ง แสดงสัญลักษณ์เลย
เติมน้ำมันให้ด้วย
คาวเทคปตทอะไรก็ว่าไปเราสะดวกเติมแบบไหนก็เลือกแบบนั้นเลยนะครับนี่เห็นไหมมีทุกยี่ห้อนะ
อืม ค่ะ
มีทุกยี่ห้อนะนี่สามารถ
โก้
ใช่ซันโก้ยังมีเลยนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง
มีทุกปั๊มเลยอ่ะ
ฟีเจอร์ นะที่มีมาให้
มีปั๊มหลอดปะ
กำหนดไม่ใช่มาจุดพักรถ
อันนี้ไม่ชัวร์ ไม่แน่ใจ มีอะไรอีกตัวนี้
อืม option เขามาแบบเต็มเต็มเลยนะ
เส้นทาง <coughs> โทรศัพท์บลูทูธนะครับก็เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เพลง มีเพลงออนไลน์มีบลูทูธนะครับเพลงออนไลน์เนี่ยเราต้อง regis เข้าไปก่อน
ค่ะ
นะ regis ชื่อลูกค้าเข้าไปก่อนนะเราถึงจะใช้งานสิทธิประโยชน์ตรงนี้ได้นะครับซึ่ง
อืม ค่ะ
ก็ regis ไม่ยากนะครับก่อนออกรถเนี่ยเรา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อย regis ตอนออกรถนะโอเค
นำเข้า regis ที่ศูนย์เลยนะครับซึ่ง จะสังเกตเห็นว่าตัวนี้เขาจะมี 4G สีเขียวเนี่ยวิ่งอยู่ตลอดเวลานะครับตะกล้องเห็นไหม
ค่ะ
แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ของเจ้าตัว GPRS ที่เป็นสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับวิ่งอยู่ตลอดเวลาเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยนะครับรถคันนี้มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอยู่ตลอดเวลา
ตลอดเวลาแล้วอย่างนี้เราเสียค่าเน็ตไหมคะคุณนุ๊ก
ไม่เสียครับผม
ไม่มีค่าเน็ตเนาะ
ไม่มีใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นสิทธิพิเศษของคนที่ใช้ MG
อืมเป็นอย่างนี้นี่เอง
Map ของ MG นี้ได้รับการอัปเดตตลอดเวลา
ค่ะ
นะครับก็คือเขามีสัญญาณอินเทอร์เน็ตคอยอัปเดตตลอดว่าอันไหนอัปเดตอันไหนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มีมาให้นะครับแล้วก็ เมื่อกี้ผมพูดถึงปุ่มดอกจันใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าเรากดเข้าไปทีนึงเนี่ยเขาจะโทรหาศูนย์บริการ MG เลย นะเมื่อเราเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับ
อืม
ต้องการนำรถเข้าศูนย์บริการต้องการเรียกคนช่วยหรืออะไรใดก็แล้วแต่เรากดทีเดียวนะครับ กดโทรออกได้เลย
ค่ะ
โทรหาศูนย์บริการนะครับแล้วศูนย์บริการเขาจะรู้ว่าเราเนี่ยเป็นรถรุ่นอะไร
ค่ะ
อยู่ที่ไหน
เขาจะรู้จุดตำแหน่งของเราเลยใช่ไหมอืม
ใช่ เขาสามารถรู้ได้ทันทีเลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ของ MG
ค่ะ เทคโนโลยีล้ำมากๆตัวนี้นะ
ใช่ ก็สามารถเล่นสื่อวิดีโอได้หมดนะครับเล่นวิดีโอเล่น ที่เป็นเขาเรียกอะไร media
ค่ะ
ต่างๆได้หมดเสียบUSB ก็เป็น Apple CarPlay รองรับมาแล้วเช่นกันนะครับ สำหรับใครที่ใช้นะ เห็นไหมต้อง regis ก่อนเนี่ย iSmart ก็นี่ไงเห็นไหม login ง่ายๆสแกน
ค่ะ
QR code login ได้เลย
อืมสแกนเสร็จจบเลยอ่า
นะครับ แล้วก็มีกล้องถอยมาให้จากโรงงานพร้อมกับ
ต้องถอยจากโรงงาน
เส้นกะระยะนะครับ
เนี่ยเวลาเราโค้งนะง่ายมากเลย
ใช่เส้นกะระยะตามไปด้วยเลยนะ ประมาณนี้สำหรับ iSmart นะครับซึ่ง ระบบเขา ค่อนข้าง
ขยับรถให้ดูหน่อยอ่ะเราขยับรถนะ
ผมถอยก่อนผมว่า
ลองถอยลองถอย
น่าจะ เอารถออก หนึ่งคัน
test ด้วยนุ่มมากนะคะดูเวลาเราม้วนพวงมาลัยนะอันกล้องหลัง
ค่อนข้าง smooth นะครับค่อนข้าง smooth นิดนึง
กล้องหลังจะลงมาก็จะ ใช่
นี่ มีกล้องไม่พอนะมีเซ็นเซอร์ติดๆด้วยนะ อยู่ด้านหลัง
เซอร์ติดติด
ไม่รู้จะพูดว่าไงมันจะติดๆอยู่ข้างหลังเวลาเรา
เซนเซอร์
จะแจ้งเตือน
เป็นเสียงเซนเซอร์
เป็นเสียงเซ็นเซอร์นะครับมีมาให้นะ นี่ การ service สามารถเช็ค ออนไลน์ได้จองนัดหมายการ service เข้าศูนย์แบบออนไลน์ได้เลย
รุ่นนี้เกียร์นี้ change มาจากรุ่นก่อนนี้แล้วใช่ไหมคะคุณโอ๊คว่า
ใช่เป็นเกียร์ CVT ละเป็นเกียร์ออโต้นะครับ
ค่ะเพราะรุ่นก่อนนี้จะเป็นเกียร์ semi auto เนาะอืม
ใช่ ก็มีโหมดสปอร์ตมาให้นะครับก็คือดันเข้าหาตัวเองเนี่ยก็สามารถที่จะ
ค่ะ
shift up หรือว่า shift down นะครับบวกลบได้เลยนะ
ค่ะ
ครับผม
shift up กับ shift down ได้เลย่เนาะ
ใช แล้วก็เกียร์ค่อนข้างนิ่มครับนะเกียร์ค่อนข้างนิ่มนะครับผม เข้าไหมมีรถเข้า
เข้าเข้าเข้าขยับนิดนึงไปขวาหน่อย
จอด
ไปขวาหน่อย
ปึ๊บ
อ๋อเขาจอดแล้ว
เอาจอดแล้ว
<laughs>
อ่ะ นะครับเดี๋ยวเราถอยลงอีกสักหน่อยดีกว่า นะ
โอเค ต่อไปคุณโอ๊กอยากดูอันเนี้ย
เดี๋ยวดูอะไรซันรูฟใช่ไหมซันรูฟ
ซันรูฟ <laughs> อยากดูซันรูฟค่ะ
<coughs> มา ซันรูฟนะเปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้านี่ปิดไว้ใช่ไหมกดทีเดียว
เวลา ถ้าเวลาเราปิดกัน
นี่เปิดเลยนะ
อื
เห็นไหม
ม
บานใหญ่นะครับค่อนข้างกว้างแล้วก็มีตัว ดักลม
ดักลม
นะ ตัวนี้เขาเรียกว่าตัวดักลมนะครับเพื่อไม่ให้ลมเนี่ยเข้ามาวนในห้องโดยสารเพราะฉะนั้น
อ๋อคือลมก็จะผ่านออกไปเลย
เวลาเราเปิดซันรูฟนะแล้วเปิดแอร์เนี่ยแอร์ก็ยังเย็นอยู่
ค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่หลายๆคนไม่รู้ว่าเปิดซันรูฟเนี่ยลมต้องเข้าแน่ๆเลยผมบอกเลยว่าเขามีตัวดักลมมาให้นะครับซึ่งเวลาลมผ่านเข้ามาเนี่ยมันก็จะเด้งออกมาด้วยเลย
ค่ะ ค่ะไม่เข้ามาในตัวรถนะ
ใช่นะครับแต่ว่าถามว่ามีเข้ามาไหมมันก็มีเล็กน้อยตามภาษาแหละเพราะว่าก็เหมือนเราเปิดหน้าต่างแหละนะแต่มันไม่ได้ปะทะเราขนาดนั้นเขาเรียกอะไร
ก็มีบ้างนิดหน่อย ประมาณนั้นแต่มันไม่ได้เยอะ
มันจะไม่มาหมุนวนในรถมันเป็นลมผ่านเฉยๆนะครับก็เปิด ปิดทีเดียวแล้วก็มีตัว อีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือกระดกเฉยๆกระดกเฉยๆ
ปิด ปิดเรียบร้อย และส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเมนวลนะคะมือปิด
ใช่
อ่า
เดี๋ยวเรายังไม่ได้ปิดเลยตอนนี้
เอาเหรอ
แป๊บนึง
ใจร้อนอีกแหละแอบ
เพราะว่ามันจะมี2แบบนะครับคือเปิดไปเลยนะแล้วก็กลับกระดกขึ้นไปนิดเดียว
อืม
อันนี้ก็ใช้งานได้นะครับ มีอะไรอีกแอร์แอร์เป็นออโต้แอร์เป็นดิจิตอลนะครับ
ค่ะ
ออโต้ซะงั้นอ่ะ นี่เป็นดิจิตอลจะมี แจ้งในหน้าจอนะครับ ตัวนี้เนี่ยเมื่อกี้เห็นไหมเราสังเกตนะ แอร์จะมีอยู่ขีดเดียวใช่ไหม
ค่ะ
Hello.
เพิ่มแรงลม
เพิ่มความแรงลมแล้วครับ
2ขีดเลยป่ะ
หนาวแล้วเนี่ยขีดเดียวก็หนาวหนาวเนี่ย
ลดอุณหภูมิ
เพิ่มดิ
ลดแรงลมหรือเปล่า
เพิ่มอุณหภูมิ
เป็นไง
Hello.
ลดอุณหภูมิ
ลดระดับความเย็นแล้วครับ
เห็นไหม เขาทำงานได้ทันทีนะ
ค่ะอืม
ตอบสนองได้แบบดั่งใจเลยนะสามารถสั่งงานได้หมดเลยครับ แม้กระทั่ง เปิด
เปิดกระจก
กระจกก็ได้แต่ว่าตัวนี้ยังเปิดซันรูฟไม่ได้นะ
อืม ค่ะแต่ว่ากระจกข้างเราซ้ายขวาได้อยู่แล้วเนาะ
ได้หมด ประมาณนี้นะครับ เบาะก็ตามสไตล์ MG อยู่แล้วนะครับหลายๆท่านก็คงรู้จักกันดีนะเป็นเบาะ หนังนะครับสลับกับผ้านะครับแล้วก็เดิน ลวดลายนะ ผมว่ามันคล้ายๆกับ แบรนด์เนมยี่ห้อหนึ่ง ซึ่งผมก็เคยใช้ยี่ห้อนี้ นะซึ่งลายนี้สวย
ค่ะ
นะครับ นะ
มันลายเฉพาะของรุ่นเขาเนาะ
ใช่รวมไปถึงคอนโซลกลางนะครับก็เป็น ลายเดียวกันนะเพื่อให้มันเข้าดูเข้ากันทั้งคันนะครับก็ โอเคเลยสวยงามแล้วก็ที่สำคัญนะอย่างหนึ่งนะ ข้างนอกอาจจะมองว่าเล็กนะพี่กี้
ค่ะ
ข้างในไม่เล็กนะ
เขาไม่เล็กนะเขากว้างนะ ข้างบนก็สูงนะเพดานสูง
ผมชอบเบาะ MG อะ
ข้างหลังกว้างอืม
เบาะ MG ทุกรุ่นเลยนะคือเขาให้เบาะใหญ่
มันโอบใช่ไหมเนี่ย เบาะใหญ่แล้วก็โอบเราด้วยเนาะ
<laughs> เบาะใหญ่ นะครับเบาะใหญ่นั่งสบายนะครับคือ มันสรีระมันได้อะ
ค่ะ
มันพอดีไปหมดเลยนะครับอ่ะมีอีกหนึ่งจุดที่ เขาอัปเดตมาจากรุ่นก่อนพี่กี้
ค่ะ
นะแผงประตูข้าง
แผงประตู
นะสาวก MG รุ่นก่อนหน้านี้นะครับผมบอกเลยว่ามีปัญหากันทุกคนแน่นอน
<laughs> ทำไมคะ
คือแผงเนี้ยมันล่ม
อืม
ด้วยอายุของมันหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แหละนะครับตอนนี้เขาก็เปลี่ยนดีไซน์มาใหม่เป็นพลาสติก โพลีมาหมดเลยนะครับแล้วก็ปั๊มลายขึ้นมา ให้ดูมี texture นิดนึงนะครับทุกบานเลย
ค่ะ
นะแล้วก็มาพร้อมกับมือเปิดที่เป็นโครเมียมนะครับซึ่งดู แข็งแรงแล้วก็เขาเรียกอะไร มั่นคง แบบทำให้เราแบบเปิดปิดมั่นใจนะครับ
ปุ่มล็อกเปลี่ยนที่อะ
เปลี่ยนที่แล้ว จากเดิมนี่คนหากันขวักไขว่เลยนะฮะที่อยู่ตรงกลางนี้ก็ย้ายมาที่คนขับเรียบร้อยนะครับซึ่ง ตัวนี้ก็มี safety นะ
ค่ะ
สมมุติเราล็อกรถอยู่นะครับเราดึงทีเดียวเนี่ยมันไม่เปิดนะ ดึงปุ๊บเนี่ยไม่เปิดนะ
ต้องสองที
ต้องจริงๆเขาก็ดึงทีหนึ่งถึงจะเปิดนะนี่เป็น safety เขา
ก็เป็น safety ของเขา
ใช่ ประมาณนี้สำหรับ MG นะครับ
ค่ะ
ฟังก์ชันการใช้งานนี่ครบถ้วนละ นะสมรรถนะการขับขี่เนี่ยบอกเลยว่าเหลือๆนะครับกับเครื่อง 1.5 นะครับแล้วก็อัตราการสิ้นเปลืองนี่บอกเลยว่าประหยัดนะ MG นะครับ
ค่ะ ประหยัด หมื่นหมื่นหมื่นสองอ่า
ราคานี้
ราคาก็ประหยัดเช่นกันนะเพราะตอนออกใหม่ก็คือตัว X Sunroof เนี่ยก็ประมาณ 600,000 ได้ไหมพี่กี้เนาะ
ใช่ค่ะ
6 กว่าๆเนาะ
หกกว่าหกหกกลางๆเลย
ใช่นะครับตอนนี้ก็เหลือเพียง
ค่ะ 365,000 บาทค่ะ
365
รถใหม่ไม่น้อยปีน้อยนะออปชั่นเพียบบอกเลย
ใช่ คือออปชันที่ MG ให้มานะครับผมบอกก่อนว่ามันไม่ได้เป็นออปชันที่ให้มาเผื่อนะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นออปชันที่ให้มาแล้วได้ใช้เลย
ได้ใช้จริงๆนะพวกนี้ออปชั่นเขาเต็มเลยนะเยอะมาก
ใช่ ถูกต้อง
ค่ะ
นะครับคืออย่าง cruise control เนี่ยโอเค happy เลยเวลาเดินทางไกลสบาย นะกดใช้งานได้เลยทันทีนะครับสั่งงานด้วยเสียงถามว่า สะดวกสบายไหมอันนี้บอกเลยว่าค่อนข้างสะดวกสบายแต่อยากจะบอกว่าก่อนจะใช้งานเขานะครับลองศึกษาเขาก่อน
ค่ะ ค่ะ
ว่าเขามีวิธีใช้ยังไงบ้างนะครับแล้วการใช้งานมันจะสนุกยิ่งขึ้นถ้าเรารู้นะว่าไม่ใช่แบบ
ใช่ค่ะ
คิดจะสั่งอะไรก็สั่งอ่ะคือถ้าเราสั่งแล้วเรารู้ว่าเขาทำได้เนี่ยเราจะสนุกเลย
ค่ะ ได้
นะฟังก์ชันพวกนี้จะได้ใช้งานครบแบบครบถ้วนเลยนะครับ
มันจะสะดวก
สะดวกเลย
เออ
อย่างที่ผมบอกว่ามันมีเขามี guideline มาให้อ่ะเราก็ลอง
ค่ะ ลองใช้ดู
อ่านดู
ศึกษาดูหน่อยว่าอ๋อถ้าเราจะใช้แบบนี้เราต้อง
ลองอ่าน
นี่
สั่งประมาณไหนยังไง
ไหนดูคำสั่ง
นี่
นี่กดตรงไหน
โทรซ้ำมี missed call ไหมโทรกลับหาใครก็โทรก็เอ่ยชื่อไปเลยนะครับ
คือเราจะได้ แบบสื่อสารตรงกัน
ใช่
<laughs>
ย้อนไปเพลงที่แล้ว เล่นเพลงถัดไปอะไรอย่างนี้
อืมคำศัพท์ง่ายๆนะ
ใช่นะครับ search เนี่ยช่วยหาเส้นทางกลับบ้าน
ค่ะ
บางทีเราเซตไว้ว่าที่นี่คือออฟฟิศนะที่นี่คือ home นะ
ค่ะ
เปลี่ยนช่องวิทยุได้ไหมเปลี่ยนแอร์มีคำสั่งอะไรบ้างนะครับนี่เราเห็นไหม สามารถดูตรงนี้ได้หมดเลย
ค่ะ
นะครับ
มีไล่ฟาดอะ
สั่งงานได้หมดนะครับคืออย่างที่บอกว่าก่อนจะใช้งานเนี่ยก็ลองเปิดอ่านสักนิดนึงนะเราจะได้รู้ว่าเราใช้อะไรแล้วสนุกกับอะไรนะครับก็ประมาณนี้นะมีออปชันอื่นๆอีกเยอะนะครับที่แฝงมากับตัว
ค่ะ
iSmart นะครับคือมีมาเพียบเลยนะอย่างเช่นเพลงออนไลน์เนี่ยที่เรายังใช้งานไม่ได้เพราะเรายังไม่ได้ regis ไง เพลงออนไลน์คือเป็นเพลงที่อยู่ในแอปพลิเคชัน True Music
ค่ะ
นี่บอกไว้ก่อนเลยว่า MG เขาจะมีสิทธิพิเศษตรงนี้เนี่ยมาให้กับผู้ใช้งานทุกท่านที่ใช้ MG นะครับก็คือฟังเพลงออนไลน์ได้แบบ
อืม
สบายๆจะเพลงเก่าเพลงใหม่ยุคไหนยังไงมีหมดอัปเดตตลอด
ค่ะ
ซึ่งรุ่นอื่นไม่มี บอกงี้ดีกว่านะครับ ประมาณนี้ นะเดี๋ยวไปสรุปข้อมูลกันข้างนอกนะครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ดึงสองทีบอกว่า safety
ดึงสองทีเอ๊ะตากล้องยังไม่ฟังเลยอ่ะเออ
แต่กล้องไม่รู้เรื่อง คนไม่ฟังเลย
โอ้
เป็นไงกันบ้างครับกับ MG ZS นี้เอ้ย MG ZS
จะ MG3 ค่ะ
MG3 MG3 1.5X Sunroof
ค่ะ
นะครับ Two Tone
ค่ะ
ปี 2018 นะครับ กับราคา 365,000 นะครับจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย
ได้แล้วค่ะ ค่ะ
ก็คุ้มค่าแน่นอนสำหรับใครที่มองหาอยู่นะครับ รถไซส์ 5 ประตูนะครับ ที่ใช้งานได้จริงนะครับ ไม่เล็กด้วยนะครับ แล้วก็เดินทางไกลได้ค่อนข้างสบายนะครับ มีฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยค่อนข้างครบถ้วน
ใช่ค่ะ
ฝากกี้แนะนำช่องทางการติดต่อหน่อยครับผม
เนี่ย
ฝากไลน์ฝากเพจหน่อยฝากเพจหน่อย
ค่ะฝากติดเพจนะคะ AK ค่ะหน้าปริ้นนะคะ หรือก็มีอีกช่องทางนึงเนาะ
ใช่ครับ เป็น LINE แอดนะครับผม @cnx_usedcar นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เบอร์โทรเนี่ย สามารถโทรหาเราได้ทุกเบอร์เลย
ค่ะในเพจเลยค่ะ
นะครับ ไม่ว่าจะ ชายไม่ว่าจะใครชื่อไหนก็แล้วแต่นะครับ จะเป็นเบอร์พี่ก๊อฟเบอร์พี่บิ๊กเบอร์ผมโทรได้หมดเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ทักข้อความเนี่ยมีแอดมินคอยตอบ 24 ชั่วโมงเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะเรื่องนี้นะวันนี้ผมขอฝากเจ้า
ค่ะ
MG3
MG3
ไปด้วยนะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีเท่าไหร่ก็หมดอ่ะ
มีเท่าไหร่ก็หมดใช่มีกี่สีก็หมด
จริงๆ จะเหลืองดำแดงดำจะขาวดำจะดำล้วน
จะขาวจะดำจะครีมหมดเลยค่ะ
หมด หมด นี่ถ้ามีเหลืองส้มนี่คือโกโกวาเลย
โอเคค่ะขอบคุณสำหรับวันนี้
ไม่มีอ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ MG3 1.5 X Sunroof นะครับ
ค่ะ
ปี 2018 นะครับ ราคา 365 เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยนะครับ มีทุกธนาคารรองรับอยู่นะครับผม แล้วก็ เรื่องของ Car Delivery
ค่ะ
นะครับ
ก็ยังมีบริการค่ะ
ยัง
Delivery ให้อยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ
ใช่ครับผม ก็คือสามารถที่รถที่บ้านได้นะครับเซ็นไฟแนนซ์ที่บ้านได้นะครับแล้วก็ รับรถที่บ้านเลย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามตรงนี้ได้นะวันนี้ผมขออนุญาต
ใช่ค่ะ ลาไปก่อนอ่ะ
ฝากไว้ด้วย นะครับ แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้
ค่ะพรุ่งนี้นะคะ
นะฝากติดตามว่าเราจะนำรถสวยๆมาให้ชมอีกพรุ่งนี้บอกเลยว่าเป็น รถเล็ก
จริงเหรอเดี๋ยวรอดูนะ
5 ประตูเหมือนกัน ราคาก็เล็กๆเหมือนกันนะครับฝากติดตามด้วยนะครับผม
โอเคค่ะ รถเล็กราคาน่ารักเนาะพรุ่งนี้
ใช่นะครับ
ค่ะ
ทุกวัน 5 โมงเย็นนะครับ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ฝาก MG ไว้ด้วยครับ 1.5 X Sunroof นะครับ ตัวนี้ ตัวท็อป Two Tone ครับผม